มาเมื่อกี้โถแต่ละคนยังเหมือนเดิมเลยนะ
เหมือนเหรอ
เหมือนเดิมเลย
พี่เจียวหลอกฉันมาก
<laughs> พี่จิ้มกินคอลลาเจนมาจากไหนเนี่ยมาจากไหน
กรุงเทพค่ะ
พัทยาครับมันแน่ ว้าวชาวสุราษฎร์ธานียินดีต้อนรับ สร้างสีสัน
สูงขนาดนี้จะมีกี่คนกัน
สร้างสีสันฮะสร้างสีสัน ต้องทำหลายหน้าที่ฮะ
ดูมังกรของจังหวัดสุราษฎร์ธานีก่อนดิคราวนี้ไม่
โอ้ยนี่หัดทำทัวร์แล้วฮะ ที่บ้านเยอะฮะมาเร็วครับมาข้างในเย็นดีพี่เปียก พี่เปียกพูดประวัติหน่อยดิ นะ
ฮะทำไมอ่ะมันจะหกเหรอ
พระตกใจ <laughs> เอาพี่เอ๋ป้องพี่เอ๋ตีแดงเลย พิกัดบางใบไม้วัดบางใบไม้ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่ โยมก็ไปดูด้านข้างมันจะดูแบบว่า ใส่ชูชีพทุกคนครับเพื่อความปลอดภัย บ๊ายบาย ไปดีมาดีนะครับ ข้างหน้าเร็วเหมือนภาพที่เขาถ่ายลงโปสเตอร์ได้รับรางวัลระดับชาติอะระดับโลกด้วย ไปไหนไปไหน
กับวัดบางใบไม้
<laughs> มา พี่เจนหอมหอมหอมแต่เคยอะแถวเนี้ย อ๋อนี่20ได้2 นาที พี่จุ๋มอย่าเดินลึกนะพี่จุ๋ม หอมได้แล้วนี่ นี่ นี่นี่นี่กินใส่แก้วก็ได้สดชื่น นี่
4 โมงแล้ว
ไอ้ของพี่นกก็ไม่ได้จ่ายตังค์ที่ใช่ไหม โอเคโอเค
นิดทอนตังค์ให้น้าเขาหน่อย แล้วพี่คอ พี่เก็บไปคุยหาของ
แตกอีก แบบโถ ไม่ใส่ที่
กำลังทำเลยครับเกี๊ยว เกี๊ยว
เขาเข้าไปแล้วแหละ ตู้นำ
วัดพระบรมธาตุชัยยา
ทำเต็นท์ไม่ให้จอดด้วยเหรอ
สมัยก่อนมันเป็นสนามหญ้า สมัยนี้มันเจริญ มันต้องใช้คอนกรีต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อใช่ที่ไปสนามบินที่เราไปแอบดูเครื่องบินกัน อ๋อ
เราไม่ได้กลับสนามบิน
เพื่อนชาวมอรุ่น11มาเที่ยววัดพระบรมธาตุไชยาวรมหาวิหารในยุคเราก็จะเห็นความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรศรีวิชัย นู่นน่ะ พี่ทินไม่ถามบ้างเลยเหรอ สนุก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปฏิจิตาพุทธธาตุโย ตัสสานุภาเวนะ สัทธาโสถีพระวันตุเมข้าพเจ้าขอนมัสการ พระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โบราณวัตถุ
โบราณวัตถุใช่
เที่ยวน้ำไหมคะ
ชิมเลยต้องชิมฮะข้าวต้มมัดนะข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดอร่อยที่สุดในโลก
มา เดี๋ยวรอสักครู่ฮะทยอยอยู่แต่บางคนก็ แนะนำหน่อยแนะนำหน่อยแล้วแนะนำลูกค้า VIP ผมหน่อย
ไม่รู้จะแนะนำยังไงค่ะเดี๋ยววันนี้เสร็จแล้วถ้าว่างเชิญสระว่ายน้ำนะคะ
นั่นแน่
ไม่ทัน
ใช้ไปโบ๊ะ
ตอนนั้นนะตอนที่เราไอ้รุ่น11แพทย์กฤษดารัตนานุกูลนะจากแพทย์โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีเราแนะนำตัวท่านนั้นก่อน
รอบแนะนำ
ไอ้เหวจ้า
ไอ้เหว มาจากพัทยา
นั่นแหละ
ขับรถมา อันนี้เมีย
เดี๋ยวเขาแนะนำตัว น้องปู ตบมือหน่อย อ้าว
น้อยนะคะนี่น้อยหรือน้อยสุด
น้อยสุวรรณน้อยสุวรรณนา ได้
อะไรก็ติดเลยนะ อย่างที่รู้น้องชื่อสุปนีชื่อจะเรียกตุ๋ยเรียกพีก็ได้ตามสะดวกเลย ตอนนี้อยู่ ช่วยทำงานของตรงข้ามรัฐสภาเกียรติกายนะจะบอกว่าน้องกรีชื่อเล่น ชื่อเล่นโนวา
น้องโนวา
ตอนนี้ก็เรียนป.โทที่ The University of New South Wales
ยินดีต้อนรับครับ โอ้เสียงหล่อ เชิญเชิญสิครับ
ก็ เป็นผอศูนย์แพทย์อยู่พระปกเกล้าจันทบุรีนะครับก็เดินสายตรวจทั่วประเทศนะฮะก็หลังจากเกษียณเขาก็ยังให้ทำงานเหมือนเดิมนะไม่
พยาบาล11เหมือนกันค่ะ
โอเค
ชื่อทินนะครับหมอเม็ดโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ขับรถมาเหมือนกันครับ
นะครับสวัสดิพงศ์นะครับหมอสูแต่ว่าไม่ได้ทำสูนะตอนนี้รู้แต่เรื่องหุ้นนะครับ
เขารู้กันหมด
ชื่อเอกครับ ตอนนี้เป็นผอโรงพยาบาลสันติสุข กับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจังหวัดน่าน
เป็นเวชศาสตร์ครอบครัวครับ มีภรรยา
เร่งรุ่นนะ
หนึ่งคนเอง
เร่งรุ่นเลย
ชุมพลนะฮะ แล้วก็ ไปอยู่โรงพยาบาล ไม่ เกษียณปี ได้อยู่แถวภูพินมาตลอดครับ บ้านแฟน ที่
เรื่อง osteoporosis ใครมีปัญหา แต่ว่าดูแล้วน่าจะมีทุกคนตอนนี้ อาหารอร่อยทุกมื้อนะครับ ทีนี้จริงๆเนี่ย ครั้งนี้เป็น meeting เนี่ยไม่รู้น่าจะเป็นครั้งที่ 5มั้ง แต่ทีนี้ ไม่มีใครตอบก็มีอยู่นั่นแหละ3-4 คนก็เอามาลองดูก่อน ก็โอเค ตอนนั้น
สึนามิถ้าเราไปเที่ยวอนุสาวรีย์สึนามิกัน
เป็ดอบเป็ด เป็ดเป็ดหลอรัด
เลยครับตัก
อร่อยมาก แต่ว่ามาแล้วเราก็เอาสักหน่อย
โอกาสหน้าปีหน้า จะอยู่กันครบๆอย่างนี้สักกี่ครั้งนะครับ ก็ ปีนี้ก็จะเป็นปีเกษียณแล้วนะครับ ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะคิดไปก็ ชีวิตก็แปลกๆจากคนที่ไม่อยากจะเป็นแพทย์เลย นะครับแล้วก็มาเป็นแพทย์ แล้วก็ไม่คิดว่าจะใช้ทุนด้วยนะครับ ก็โดนให้ไปใช้ทุน
ผมดีใจมากที่ได้มาร่วม เกือบทุกครั้งเลยนะรู้สึกผมจะเที่ยวคือผมบอกนั่งกับ หมอกาแฟไว้แล้วว่าเวลามี meeting ของ PSU 11เนี่ย
แล้วตัดสินใจเต้นรถซื้อแกงเด็ดเดี๋ยวอีแลมจะมานะ ใครไม่เต้นรถซื้อแกงนะเดี๋ยวโดนอีแลมมาเลย
ให้ห้องอยู่กลางเลยนะ
ได้แต่ฝัน
เราให้ได้ทุกปี เนาะอยากจะเจอกับพวกเราทุกปีนะครับ
ตอนนี้เสียงมันจะแตกล่า
แน่
แล้วก็เหมือนไม่เพราะ
สวัสดีพี่ตุ๋มสวัสดีพี่ติ
สวัสดี
เรียบร้อยดี
รามามี
ตั้งพิกัดไปป่าต้นน้ำบ้านน้ำลาด อือหือ แยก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  ไปแยกแยก
ก็ไม่ให้ถุงจะไม่
ใช่ใช่ ทยอยมาเลยครับ คณะใหญ่มาก ทุกทีมานะลานจอดรถ
โอ้ยังเลย
ไปเรือเป็นเส้นทางธรรมชาติค่ะ
ถ่ายไหม ถ่ายยังไงก็ได้ถ่ายยังไงก็ได้ถ่ายคลิป
ข้างหลังอีก
หมูเจ้าถิ่น
ใหญ่ควันใหญ่ควันเอ้ย
ตรงนี้เป็นโอเอซิส ลงปุ๊บเดียวบอกเวลาน้อยไปเร็ว ของโรงแรมใช่ไหมอ่ะ
จับแล้วอ่ะ
<laughs> มีปลาช่อนด้วยนะ
นี่ก็ลืม
ไทยมูไทยมู นี่เป็นทาง มาอะไรเนี่ย ผมรู้แล้วว่า อยากไปทางไหนบอกผมได้ ว้าวเราเห็นด้วยนะแอบให้ทิปด้วย ว้าวที่ผมอยู่สุราษฎร์เนี่ยผมยังไม่เคยทำแบบนี้เลยนะเนี่ยตักต้นน้ำเพื่อสิริมงคล ว้าวน้ำใสกิ้งเลย ว้าว อ้าวโปกกระหม่อมโปกกระหม่อมอย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วยให้ร่ำรวยสุดๆ ว้าว ว้าว โอ้ กันขอสัญญา จนกว่าจะพบกันใหม่
มีขาวมีเหลือง
เพิ่งมาเนี่ย
ใช่
นี่อันนี้ยังไม่ได้เท
น้ำยำราดอันนี้เทแล้ว
เมื่อกี้ไปพายเรือเขาตังก็ไม่มียังจะนึกจะพายอีก
ระวังนะเดี๋ยวตำรวจ ได้กลิ่น
เงาะพี่จุ๋มใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวนายนะไม่ได้มาล่องแพกี
เออเพราะว่า
กวาดยากกว่าเลยครับธรรมดาครับ
ที่ผมไม่ได้มาปักเยอะเลยนะ ส่วนเรียนก็ผมมีเร็ว
เรียนนี้ไม่ตั้งแต่3 ปีอย่างปีที่
ไม่ต้องปกติเดินไปปกติไม่ต้องไปสบตากล้อง
พี่จิ้วงั้นเดี๋ยวพาไปพระธาตุหินฟางอีกทีมีเวลา
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ
ครับผมเพิ่งมาครั้งแรกครับแต่ครั้งก่อนผมไม่นับนะครับ
อ๋อคนสวยก็มาด้วยเหรอคะ
จ้า
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ครับรายงานตัว
ป้าใจเอ๋หินพัดค่ะ
ว้าว
ดูแลอยู่ที่นี่นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ผ่านไป
นะที่
คุณจะทำยังไงได้หมดเลยค่ะ จะต่ำจะสูงได้
ผมวิทิตจิตสมนะครับ ก็เป็นคนที่เริ่มนะครับทำเรื่องท่องเที่ยวหินพัดขึ้นมานะครับ ก็ใช้เวลามา 17 ปีกว่าจะได้พัฒนานะครับ ความเป็นมาเรื่องหินพัดก็มีผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ แล้วก็มีพรานป่านะครับเขาเข้ามาหาของป่าแล้วเจอเขาก็ลงไปบอกคนในชุมชนว่ามาเจอหินก้อนลักษณะแปลกคล้ายกับพัด แต่ว่าพัดมันมองไม่ได้ บ้านคนขาวตั้งแต่นั้นมาก็ยังเรียก หลายหลายคนมาเขาก็พูดถึงเรื่องท่องเที่ยว คนตามล่างเอ้ยก็แต่
ความสุขอย่างแน่นอนนะคะแม่เอฟขออวยพรให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขค่ะพบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะสิ่งไม่ดีทุกมันไปเลย
เร็วไปย้ายถิ่นอยู่บ้านไหม แต่น้อยครับถ้าว่ามีไม่มีแต่น้อย
ที่นั่งค่ะ คุณทำสองมืออย่างนั้นได้เลยทีนี้คุณเอามือแอนลง
แต่ ถือว่าความดี จะเอามาดูตัว ดูบ้าน โครงการนั้นที่ผมหยุดป่าได้โครงการพระโครงการ116 วันจากวันแม่ถึงวันพ่อ
เดี๋ยวหรือยังคุณอ้อคุณอ้อมาเดี๋ยวก่อนนะ ทางนู้นค่ะสี่ค่ะ
หนึ่งโอ้นั่งหน้า
ทางนู้นดีกว่า
สี่คนได้เลย
เริ่มเนี่ยวันกันยาเนี่ยว่าเปลี่ยนแนวคิดไม่ละ
ใช่เพราะว่าชุมชนต้องอยู่ได้นักท่องเที่ยวต้องให้ความสะดวกกันก็มาติดติดขัดขัดเขาก็ลำบากก็ที่ข้านบอก
เหมือนกันครับ ถ้าว่าชุมชนมองเห็นไม่มองเห็นแต่ว่าบางเรื่องบางราวมันต้องความร่วมมือ
นี่เผื่อนผมมาหมออ้อรุ่น11เขาก็มีความสุขเห็นไหมได้มาชมบรรยากาศได้มาสูดโอโซนโอ้ยพอใจแล้วแต่อำนวยความสะดวกก็สักนิดนะ อันนี้เราคัดไซส์คัดสี วันก่อนมานานแล้วหลงอยู่เหมือนกัน
ไม่บอกว่าประเทศอะไรเขาก็จะบอกว่าถ้าเกิดเราแล้วเขาก็จะมี แต่ถ้ามีโซนเหลือนิดนึงเรา อย่างเช่นว่า มี เขาจะไม่เอาเพราะว่าเขาไม่ได้แบบก็เช่ ไทเกอร์สีขาว สีส้ม
ดอกหน้าวัว Inspire Anthurium อยู่บางเดือนพุนพินสุราษฎร์ธานี สวยครับ
นะฮะใน เนเธอร์แลนด์เขาก็เป็นสีแดงอาจจะสวนผมมั้งแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นโรงเรือน เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตัดสลับไปเรื่อยๆมันเป็นไม้ที่โตช้า โอเคนะแต่ว่าถ้าเมืองหนาวถ้าปลูกก็โอเค แล้วก็แต่ว่า จริงๆดอกของมันจริงๆนะครับจะบาน2 ใน 3การดูว่ามันบานก็ ใช่ครับ จานดอก ละก็ถือว่าได้แล้วอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าไอ้นี้ไม่ได้ตัดขายแล้วนะครับเพราะว่ามัน ยากหน่อยเพราะว่าต้องไปดู ไม่นะ มันบาน ใช่แล้วบางทีเราดูไม่ออก เขาก็จะซื้อทั้งแบบคัดเกรดแล้วก็ top เกรดไป นี่คือการปลูกดอกหน้าวัวก็เพราะว่าต้นให้ติดกับพื้นแล้วก็เอาวัสดุปลูกทับแล้วให้มัน
อย่างนี้นี่คือไม่โตแล้วใช่ไหมครับ
ไม่โตแล้วครับ เฉดสีหลักๆนะครับก็จะมีชมพูขาวเขียวม่วง
นี่ไง
ปีหน้า